นี่ข้าวกขแปดห้านะครับ กำลังเหลืองอลามเลย อีกสองวันเกี่ยว
อืม
ตรงนี้พื้นที่ประมาณ สิบสี่ไร่เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ประมาณ
สี่ไร่
กี่เกียนกี่ถังนะครับ จะสวยใช้ได้อยู่เนาะไม่ค่อยมีปัญหาเนาะ
ครับ นั่นแหละ ก็อีกสอง
ฝนจะตกอย่างเดียว
<chuckles> ใช่ ต้องมาลุ้นนี่เนี่ยว่า ฝนจะตก
และปีนี้รู้สึกว่าราคาข้าวดี
ใช่โอ้โฮ
เนื่องจากปัจจัยหลายๆอย่างเนาะ
จังหวะดีเลยแหละ <chuckles>
ใช่ครับ ปัจจัยหลายๆอย่างคือทำได้แต่ปัญหาก็ เรื่องเรื่องน้ำเนาะ
น้ำ เนี่ย คราวต่อไปนี่ก็
ปัญหาปัญหา
ชาวนานี่ก็
จริงๆจริงๆเป็นโอกาสเนาะโอกาสมาแล้วเนาะ
เตรียมตัวไว้แล้ว
แต่ปัญหาคือน้ำเราไม่มีเนี่ยแหละปัญหาเนี่ย
ใช่ครับ
ว่าจะพึ่งรัฐบาลอย่างเดียวบางทีเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเยอะแยะมากมาย
อืม
มีอะไรจะฝากถึงรัฐบาลไหมครับ
แปลง <laughs> เดี๋ยวงานเข้า <chuckles>
เดี๋ยวถ่ายให้ดูครับสวยนะสวยนะ
ครับ เนี่ยสวยเลยล่ะ
สวัสดีครับวันนี้แล้วก็มาแปลงข้าวพี่กรณ์เนาะอีกรอบหนึ่ง
ครับ
แปลงที่เรามาดู ที่ว่าข้าวเป็นเชื้อรา
ใช่
ที่ว่าข้าวข้าวพันธุ์อะไรนะพี่
กขแปดห้า ครับ
ขอบแปดห้าเนาะตอนนั้นที่เราเห็นมันเป็นเชื้อราเป็นขอบใบแล้วก็ใบไหม้เนาะ
ใช่
ที่ฉีดไปแล้วมันมันมีอาการเริ่มลามเนาะแล้วเราฉีดใช้ยาฉีด
ใช่ใช่ ดักไว้
ก็ได้ได้ผลดีไหมพี่พอได้ไหม
ใช่ หยุดเลยแหละ
หยุดไม่ไม่ลามเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ก็เป็นที่น่าพอใจครับอันนี้ตามมาดู เนี่ยข้าว ตอนนี้กี่วันแล้วพี่
ตอนนี้มัน ร้อย ร้อยสิบสาม วัน
ร้อยสิบสามเนาะ
ครับ
ปกติเขากี่วันเนี่ยแปดห้า
ร้อยสิบห้าถึงร้อยยี่สิบ ครับ
อ๋อนี่เอื้อนหน่อย
ใช่
นี่ครับข้าวสุกแล้วเนาะ รอเกี่ยวประมาณอีกกี่วันนะประมาณ
สอง วัน
สองวันเนาะ
ก็จะเกี่ยวแล้ว
มีกำหนดเกี่ยวแล้วเนาะ
ใช่ครับ กำหนดไว้แล้ว
นี่ข้าว พอขอแปดห้าเนาะ ถ้าไม่งามจริงก็ไม่ค่อยล้มเท่าไหร่เนาะ
ใช่
ไม่ล้มเนาะ
ใช่
นี่ครับข้าวมิกร
ลมมันแรงด้วยวันก่อน
จะมีแปลงตรงนู้นเนี่ยที่มันล้มหน่อยนึง
ใช่
นึงฝั่งนู้นครับ
ใช่
อ่าล้ม ล้มตรงขอบที่มันงาม
ใช่
ตรงกลางไม่ล้ม พอดีออกมาดูข้าว ว่าสอบถามพี่กรณ์เอ่อแปลงนี้พี่กรณ์เกี่ยวไปก็เที่ยวก่อนได้ได้เยอะไหมครับ
เอ่อ เที่ยวก่อนได้แค่ เก้าสิบเก้า ถังครับ
ก็เกือบเกียน
ใช่ครับ
เกวียนเกวียนใช่เกียนเกวียน
หายไปถังหนึ่ง <chuckles> ใช่
แต่ว่าลุ้นรอบนี้เนาะเพราะตอนนี้รู้สึกว่าราคาข้าวจะพุ่ง
ใช่ลุ้นรอบนี้ ใช่ครับ
เป็นประวัติการในรอบหลายๆปี
ใช่
เนี่ยยิ้มนะครับของเจ้าของเจ้าของ
ตอนเนี้ยก็เน้นเลยอะ
เจ้าของนาครับยิ้ม
หมื่นสองพันห้าร้อย อะ <chuckles>
<laughs> ขอให้ได้ราคานี้เนาะมันเคยขึ้นไปแล้วเนาะ
ครับ ใช่ครับ
นี่ก็มาถ่ายให้ดูว่าข้าวกขแปดห้าอายุร้อย ร้อยยี่สิบกว่าวันแล้ว แต่ก็ได้กำหนดเกี่ยวแล้วเนาะ
ใช่ครับ สองวันเกี่ยว
เอ่อพันธุ์นี้พี่กรณ์ทำมากี่รอบแล้ว
อันนี้ อันนี้รอบแรกครับ
รอบแรกเนาะพันธุ์นี้เนาะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อรอบรอบก่อนพันอะไรครับ
รอบก่อนเป็น หกสาม ครับ
สามนะ
ใช่
นี่รอบแรกเดี๋ยวเรามาดูว่า เกี่ยวไปนี้จะได้ประมาณประมาณกี่กี่กิโลเนาะ
เท่าไร ใช่ครับ
กี่เกวียนกี่กิโล จำนวนทั้งหมดกี่ไร่นะสิบ
สิบสี่ไร่ครับ
สิบสี่ไร่นะครับผม
ใช่
เรามาวัดกันว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวจะตามผลงานให้ดูนะครับอีกสองวันเกี่ยว อันนี้มาดูก่อนเกี่ยวครับดูให้ดูว่า แต่มันก็โตดีนะแปดห้าเนาะ
อือฮึ ครับใช่
ถ้าเอาเชื้อราเอาอะไรอยู่เนาะ
ใช่ พวกขอบใบไหม้นี่แหละตัวดีเลย
อันนี้ก็คือมันเป็นธรรมชาติของมันแล้วมันสุกแล้วมันก็เริ่มใบเหลืองใบอะไรแล้ว
ใช่ ใช่ ตอนที่มันเป็นไง คือถ้าไม่ดักไว้นี่ โอ้โฮ เสียหายแน่นอนอะ
ดูเม็ดดูอะไรเขาสวยดีนะ
ใช่
สองวันจะถามข้อมูลให้ทั้งบ้านดูนะครับ แต่พันธุ์นี้ดัง
ครับ
มันเหมาะเหมาะเหมาะที่ทำช่วงนี้ครับ
ใช่ ใช่ ช่วงนี้แหละ ฤดูเขาด้วย
ใช่ดูเขาเนี่ย ถ้า เอาหนอนอยู่เอาป้องกันเชื้อราอยู่
ใช่
ก็น่าจะไม่มีปัญหา
อือฮึ
และปีนี้รู้สึกว่าราคาข้าวดี
ใช่โอ้โฮ
เนื่องจากปัจจัยหลายๆอย่างเนาะ
จังหวะดีเลยแหละ <chuckles>
ใช่ครับ ปัจจัยหลายๆอย่างคือไม่ว่าจะเป็นสงครามเนาะที่ยืดเยื้อแล้วก็
อือฮึใช่
สงครามรัสเซียยูเครน
ใช่
แล้วก็อินเดีย
อือฮึ
ประสบภาวะ
ใช่ นั่นแหละ แล้วก็
แล้วก็งดส่งออก
เรื่องพายุอีก
ใช่ครับผมหลายประเทศก็หลายประเทศก็ส่งออก
ที่จะแล้ง
แต่ของเราก็ยังพอทำได้แต่ปัญหาก็ เรื่องเรื่องน้ำเนาะ
น้ำ เนี่ย คราวต่อไปนี่ก็
ปัญหาปัญหา
ชาวนานี่ก็
จริงๆจริงๆเป็นโอกาสเนาะโอกาสมาแล้วเนาะ
เตรียมตัวไว้แล้ว
แต่ปัญหาคือน้ำเราไม่มีนี่แหละปัญหาเนี่ย
ใช่ครับ แต่ว่าก็มีหลาย ๆ คนก็เริ่มเจาะ Submerse กันแล้วนะ
อืมแต่ละแวกบ้านเราเนี่ยละแวกเอ่อสุพรรณอ่างทองนี่ก็คือ
อืมใช่
มีการลงทุนเนาะ
ใช่
ลงทุนเจาะบาดาลเจาะ submerse
เจาะบาดาล เจาะ Submerse แต่ว่ายัง
ก็คงต้องปรับตัวปรับตัวพึ่งพาตัวเองให้มากขึ้นเนาะ
ใช่ นั่นแหละ
ว่าจะพึ่งรัฐบาลอย่างเดียวบางทีเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเยอะแยะมากมาย
ใช่
มีอะไรจะฝากถึงรัฐบาลไหมครับ
ไป <laughs> เดี๋ยวงานเข้า <chuckles>
เดี๋ยวถ่ายให้ดูครับสวยนะสวยนะ
ครับ เนี่ยสวยเลยครับ
นี่ข้าวกขแปดห้านะครับ กำลังเหลืองอลามเลย อีกสองวันเกี่ยว
เออสอง
รอลุ้นราคาว่ามันจะขึ้นไปแตะที่เท่าไหร่นะครับ
ใช่
เพราะมันเคยขึ้นไปหมื่นสองพันห้าร้อยเนาะ
ใช่ครับ
ที่เราถ่ายกันในวันที่ สิบหก
สิบหก
เดือนสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบหก เขตอ่างทองสุพรรณเนาะของพี่กรณ์เนาะ
ใช่ครับ
ตรงนี้พื้นที่ประมาณ สิบสี่ไร่เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะได้ประมาณ
สี่ไร่
กี่เกียนกี่ถังนะครับ แต่สวยใช้ได้อยู่เนาะไม่ค่อยมีปัญหาเนาะ
ครับ นั่นแหละครับ ก็อีก สอง วันก็ที่มัน เขียว ๆ น่าจะคลาย น่าจะได้เหลืองมากขึ้น
อืมแต่มันมันสุกช้าเนาะหน้านี้เนาะ
ใช่ครับ ทีแรกว่าจะเกี่ยวก่อนนะนี่ว่าลงสีคุยลงสีลงสีบอกว่าขอแดงๆเลยได้ราคาดีๆให้ความชื้นมันได้น้อยๆใช่
อืม ตอนนี้ไม่ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ เท่าที่ฟัง
ก็คือ
เท่าที่ฟังครับ
ผมยอมผมยอมได้น้ำหนักน้อยนะแต่ได้ราคาดี
แต่ราคา ได้เพราะตอนนี้ราคาน่า
เอางั้นดีกว่าคุ้มกว่า <laughs> คุ้มกว่าครับ
คุ้มกว่าคุ้มกว่า เพราะข้าวเราไม่ได้เสียหายอะไร
ใช่ครับ
ยังรอได้
บางคนเกี่ยวเขียวๆเหลืองๆไป
น้ำหนักได้จริงแต่ราคาก็เสียหาย
ใช่แต่ราคาน้อยเขาก็จะกดราคาเราได้
ใช่ใช่ ใช่ครับ
สี
เดี๋ยวรอลุ้นกันครับผมนี่พามาดูดูของนายิ้มกันแก้มปีครับ
รอแล้วเนี่ยรอแล้วนับวันนับถอยหลังแล้วเนี่ย
<laughs> มาแล้วขอฝนอย่าตกอย่างเดียว
<laughs> ใช่ต้องมาลุ้นนี่เนี่ยว่าฝนจะตกหรือเปล่าแต่วันนี้คืนนี้ไม่น่าตก
ครับผม
ผมขออีกสักสองคืนน่ะถ้าไม่ตกนี่โอ้ยสวยมากผมว่า
เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ
อันนี้จะทำให้มันรอดความชื้นให้มันรอดยี่สิบเนี่ย
อืม
ใช่ครับ
อาจจะมีแต่หมื่นสองขึ้น
ใช่ ใช่ถ้าเกิดว่าต่ำกว่ายี่สิบอ่ะเราสามารถขอราคาได้
อืม
มันก็จะดีดขึ้นไปได้อีก
ครับผมเดี๋ยวก็มาลุ้นกันเนาะ
ใช่ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่กรณ์นะผมที่พามาดูครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับครับผมครับ